โอ้ พี่สาวนะคะ ยอดสวยมากเลยค่ะ ฉีดโสมแดง
ทำผลผลิตตกต่ำมีหนำซ้ำปุ๋ยก็แพงทำเท่าไหร่ก็ได้ไม่คุ้มเสีย
กับ อะมิโน เป็นไงบ้างคะพี่
พี่น้องเกษตรกรไม่ต้องปวดหัวอีกต่อไป
แล้วยอดดี
ใช้นี่เลย โสมแดง อาหารชูกำลังสำหรับพืชทุกชนิดสูตรเข้มข้นสกัดจากธรรมชาติ
ฉีด ค่ะ ขอบคุณค่ะข้อมูลดีๆนะคะ
100%ช่วยให้พืชโตเร็วลดการใช้ปุ๋ยและยาฆ่าแมลงครึ่งต่อครึ่ง
สวัสดีค่ะ
ช่วยลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิตปลอดภัยต่อผู้ใช้
วันนี้ปานีจ่ายเข่งนะคะมาลุยป่าผักบุ้งที่กำแพงเพชรนะคะ
ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม
ดูยอดนะคะ ดูยอด สุดยอดเลยค่ะ
ร้อยคำยืนยัน พันคำบอกเล่า ยังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เอง
พี่ขาพี่ใช้อะไรคะถึงได้งามขนาดนี้ยอดสวยมาก
โสมแดงคุณภาพคุ้มค่าเหนือราคาโทรศัพท์
ใช้โสมแดงกับอะมิโนค่ะ
ค่ะ กี่วันฉีดทีคะ
10 วันค่ะ
10 วันฉีดครั้งหนึ่งแล้วพี่ใช้ ประมาณไหนคะ ใช้
20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรค่ะ
โอ้โห ยอดแบบสวยมากเลยนะคะ
แตกดีจังเลยค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ ดูยอดนะคะ สนใจทักได้นะคะ ขอบคุณค่ะ เห็นไหมคะ ยอดงามแท้